เซ็นเลยไหม
ไม่เซ็น
ปลอมเซ็นเลยไหม
เราไม่เซ็นแต่ใบคือมันมองมองผ่านๆใบนั้นก็ปลอมแน่นอนแต่ใบนี้
อันนี้ปลอมแน่นอน
ใบนี้ก็แท้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเราเรามองใช่ค่ะ
ไอ้นี่แท้แน่นอนไอ้นี่ปลอมแน่นอน
แต่หนูก็ <laughs> ประมาณ
โอเค โอเคนะใบนี้ใบนี้คือบอกเลยว่าปลอม
ใช่ครับ
หรือสองใบนี้นะสองใบนี้นะหนึ่งในนั้นคือกระเป๋าของครูเจี๊ยบนะ
ใช่ครับ
ใบไหนของคุณนะ
ใบกลางค่ะ
ใบกลางนี่ของคุณ
ครูใช้ของปลอมเหรอครับ
คุณใช้ของปลอมเหรอฮะ
ใบนี้เรา
ไอ้นี่มันแท้
แต่ใบนี้เราไม่เรียกฟันแต่วันนั้นเราฟันเลยเพราะว่าแต่ใบนี้เราก็ไม่เรียกว่าจะเข้าใจว่าเราแต่ใบเนี้ยคือโอเคเราเข้าใจสองใบ
เซ็นเนี่ยเซ็นไปหน่อย
ไม่ ถึงเราเราเลือกเซ็นใบนี้ค่ะ
เซ็นหน่อย อีกสักห้าแสน
ไม่หรอกครับพี่หนุ่มบางทีมันก็ต้องใช้เวลาเวลาตรวจของอะอันนี้ผ่านๆมันก็อาจจะ
ใช่เพราะเรามองผ่านๆอะไรเรามองผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อารมณ์แบบ
สอง
ได้ครับ
นั้น
ใบนี้มันคนละปีด้วยครับ
อือฮึ
ใช่แล้ว